สวัสดีครับ กัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน และขอสวัสดี เพื่อนๆท่านใหม่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก เป็นการอ่านดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทย อ่านดวงลัคนาราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ ชาวราศีกรกฎ มีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคือหน้าที่การงาน โคจรเข้าราศีพิจิก เจ้าเรือนปุตตะ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ดาวอังคารโคจรเข้าบ้านตนเอง ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง ดวงการงานแสดงถึงความชัดเจนในทิศทางที่ดี ด้านการงานขยับตัวดี ดวงการงานอยู่ในฐานความมั่นคง ดวงการงานปังแจ่ม ดวงการงานเจิดจรัสดี ชาวราศีกรกฎ ด้านการงานในเดือนธันวาคม สองห้าหกหก ด้านการงานมีความโดดเด่น ราบรื่นต่อเนื่อง ด้านการงานมีความชัดเจน ขยับตัวดีขึ้น ดวงการงานเปิดทางโอกาสแห่งความสำเร็จ ด้านการงานอยู่ในฐานแห่งความเจริญก้าวหน้า ด้านการงานโดดเด่นในเรื่องการวางแผนงานใหม่ๆ การสร้างงานโปรเจกต์ใหม่ๆ การนำแผนงานเดิมมาวางแผนพัฒนางานใหม่ บางท่านมีเกณฑ์มีโอกาสในเรื่องการลงทุนใหม่ๆ ชาวราศีกรกฎบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงาน มีเกณฑ์มีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้า บางท่านมีข่าวดีด้านการงาน แนวโน้มทิศทางที่ดี ด้านการเงิน ชาวราศีกรกฎในเรื่องของด้านการเงิน ดาวอังคารยังได้ครองตำแหน่งราศีอุดมเกณฑ์ เกณฑ์ราศีอัมพุเกณฑ์ ดวงการเงินแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ดวงการเงินขยับชัดเจนที่ดี ดวงการเงินเงินพุ่งเข้าหา ด้านการเงินปังสุดขั้ว ชาวราศีกรกฎ ด้านการเงินในเดือนธันวาคม สองห้าหกหก ด้านการเงินมีความงดงาม เงินเข้าหาต่อเนื่อง ด้านการเงินหาเงินคล่องตัว หมุนเงินคล่องตัว ด้านการเงินทรงตัวดี การเงินคล่องตัว ชาวราศีกรกฎ บางท่านมีรายได้พิเศษนอกเหนือจากงานประจำหลายทาง แต่ต้องขอเตือนด้านการเงินหาเงินคล่องตัว แต่อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาบ้างเล็กน้อย ควรจะต้องวางแผนการใช้จ่ายเงิน เพื่อควบคุมการใช้จ่ายเงิน ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าราศีตุล เจ้าเรือนพันธุ พันธุคือบ้านที่ดิน คอนโด รถยนต์ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ดาวศุกร์สถิตราศีตุล ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความแข็งแรง ความอุดมสมบูรณ์ จึงส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องพันธุคือบ้านคอนโดรถที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ชาวราศีกรกฎ บางท่าน ท่านใดที่ต้องการซื้อบ้านคอนโด ที่ดิน รถยนต์ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี ดาวได้มาตรฐานส่งเสริม มีเกณฑ์มีโอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านคอนโดที่ดิน รถ อสังหาริมทรัพย์เข้ามา ในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีกรกฎ บางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ มีโอกาสในเรื่องของการลุ้นเสี่ยงโชค บางท่านมีเกณฑ์มีโอกาสจับเงินก้อนแบบฟุกๆ แบบคาดไม่ถึง ดาวโชคสัมพันธ์กับความฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลางสังหรณ์ ชาวราศีกรกฎ ในเรื่องของความรักในเดือนธันวาคม สองห้าหกหก ชาวราศีกรกฎ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ด้านความรักค่อนข้างดีอยู่ ความสัมพันธ์กันและกัน มีความลงตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ด้านความรักดูแลกันไปอย่างราบรื่นดี ความใส่ใจกันยังอยู่ในระดับค่อนข้างดีอยู่ แต่ต้องขอเตือนบางครั้งอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ความไม่เข้าใจกัน มีความความไม่เข้าใจกันบ้างเล็กน้อย ขอให้ชาวราศีกรกฎมีสติระมัดระวังการใช้คำพูดเพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะกัน ชาวราศีกรกฎสำหรับคนโสด คนบางท่านดวงดาวได้มาตรฐานส่งเสริมมีโอกาสมีคนเข้ามาทำความรู้จัก อาจจะได้รู้จักคนที่ถูกใจเรียนรู้และศึกษากันและกันแบบเพื่อนไปก่อน เพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์พัฒนากันต่อไป ชาวราศีกรกฎในเรื่องสุขภาพ ต้องขอเตือนคุณเป็นราศีที่มีโอกาสเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อย ชาวราศีกรกฎควรดูแลสุขภาพด้วย การพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียดกับงาน มีการออกกำลังกายบ้างเล็กน้อย หาเวลาพักผ่อน เที่ยวในวันหยุดบ้างเล็กน้อย ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง